หลายๆคนอาจจะติดปัญหาในการเขียนแสดงว่าแบบนี้เพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะวันนี้เราจะแอบมาฝึกกันนะคะเราจะแอบกันทำไมเรามาฝึกกันนะคะจากโจทย์นะคะจงแสดงว่า summation i บวกด้วยสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบเท่ากับ summation ของ i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบ บวกด้วย summation ของสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะจากโจทย์เราทราบแล้วว่าโจทย์ต้องการให้เราแสดงเราก็ต้องแสดงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะโดยใช้ สัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับอนุกรมเลยนะคะจากโจทย์นะคะ summation ของ i บวกด้วยสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบเราเขียนในรูปของผลบวกแบบนี้นะคะผลบวกของเราสังเกตที่ i i เรามีค่าเท่ากับหนึ่งถึงสิบครูขออนุญาตเขียนเป็นวงเล็บวงเล็บให้เห็นเลยนะคะว่าเราจะบวกกันแบบเนี้ยหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงสิบก็คือตัว i i จะเป็นสีแดงนะคะเสร็จแล้วสามมีค่าคงตัวในแต่ละวงเล็บก็จะประกอบไปด้วยสาม สาม สาม สามจำนวนสิบตัวต่อไปครูจะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะหนึ่ง สอง สาม สิบเออบวกไปเรื่อยๆนะคะเราก็เขียนเป็นแบบนี้นะ คะก็ได้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนหมู่ของเขาเรียบร้อยต่อมาสามเราสังเกตนะคะมีทั้งหมดสิบตัวเราก็จัดรูปไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมว่าเขารวมกันอยู่ต่อไปจากความรู้เดิมเกี่ยวกับสัญลักษณ์แสดงการบวกตรงนี้บวกจำนวนสิบพจน์นะคะสิบตัวเราก็เขียนเป็น summation ของ i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบ บวกด้วยตรงนี้เป็นค่าคงตัวก็ได้เป็น summation ของสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะตอนนี้เราได้สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วเราก็อย่าลืมสรุปแบบนี้นะคะเป็นดังนั้น summation ของ i บวกด้วยสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบมีค่าเท่ากับ summation ของ i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบ บวกด้วย summation ของสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบวันนี้เป็นความรู้ง่ายๆก็อย่าลืมไปแอบฝึกนะคะเพื่อเก็บคะแนนสำหรับวันนี้ see you.